แต่เริ่มต้นกันนะครับด้วยซีรีส์ดังนะฮะกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในครั้งที่ 4 แล้วครับ ครั้งนี้สำหรับ Club Friday The Series นะครับเริ่มต้นจากรายการวิทยุเล็กๆ รายการหนึ่งนะครับจนมากลายเป็นละครที่สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงของสายที่โทรเข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องความรักนี่แหละครับล่าสุดนี้เตรียมจะปล่อยเรื่องที่ชื่อว่าหรือรักแท้จะแพ้ความต่างนะครับซึ่งได้คุณก้าวจิรายุก็ยืนยันว่าบทพระนางเนี่ยไม่กระทบชีวิตจริงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณโฟกัสนะครับมารับบทด้วยนะครับ
เป็นนางเอกอ๋อ
เออ
แต่ว่าเรื่อง Club Friday The Series เนี่ยเขามีมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ครับ
และรู้สึกว่าตอนล่าสุดเนี่ยพิธีกรเราไปร่วมด้วยนะคะ
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอไหนขอดูหน่อย
ใช่สิใช่
ผมไปเดินผ่านเฉยๆเล่นเป็นตัวเองครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งบังเอิญเกิดขึ้นอยู่ในเรื่องจริงเรื่องนี้
<laughs> ค่ะ
อ๋อเห
ค่ะ
นะครับซึ่งคุณออมสุชาเนี่ยแหละครับประกบคู่กับคุณคิรินไซมอนนะครับถ่ายทอดเรื่องราวคู่รักต่างภาษาใน
รอ
Club Friday The Series นะครับซึ่งคุณออมก็เผยความสัมพันธ์กับตินานะครับว่ายังคงเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิมครับหลังแฟนคลับคู่จิ้นออมตินาเนี่ยโจมตีคุณไมค์ด้วย
ค่ะโอ้ตายละอ่ะไปดู
ครับผมมาติดตามกันครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ Club Friday The Series 4 นะครับอย่างที่บอกไว้มีหลายตอนนะครับก็คือรักแท้หรือจะแพ้ความต่างในคู่ที่2นะครับเป็นความต่างในด้านของภาษา
ค่ะ
ก็นำแสดงโดยคุณออมสุชานะครับคู่กับคุณคิรินนะฮะเรื่องราวของคู่รักที่มีความแตกต่างทางด้านของภาษาและวัฒนธรรมนะครับไปจนถึงการใช้ชีวิตรสนิยมจนถึงวันแต่งงานของทั้งคู่ที่ฝ่ายหญิงต้องการทำ presentation ในขณะที่ฝ่ายชายรู้สึกว่าเป็นเรื่องไร้สาระไม่มีประโยชน์เรื่องจริงเรื่องจริง
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ครับผมคุณเอสวราลิศครับผู้อำนวยการผลิตก็บอกว่าเรื่องราวในตอนนี้เป็นเรื่องราวที่หลายคู่ประสบพบเจออยู่หลายครั้งก็เลิกลากันไปเลยเพราะความแตกต่างกันบางคนทะเลาะกันโลกจะแตกนะฮะเพราะเรื่องงานแต่งงาน
เขาไม่เข้าใจกันเหรอ อืม
ครับคนหนึงอยากทำอย่างงู้นอย่างงี้งั้นแหมมันเป็นความฝันอีกคนรู้สึกว่าจะเปลืองไปไหนจะเหนื่อยทำไม
ค่ะสุดท้าย อืม
เรื่องเล็กทำไมไปเป็นเรื่องใหญ่
อะไร
ค่ะ
เป็นต้นครับ
เขาเตรียมรอโดนเชือดเลยก็เขาโอเคค่ะเขาแบบเล่นเล่นเล่นดีเลยแล้วเขาก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าแบบคือเขาแบบฝรั่งฝรั่งดูเหมือนจะพูดไทยไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดเก่งมากค่ะพูดไทยเก่งมากแล้วก็
นี่เข้าใจตลอดเลยนะเนี่ย
ใช่นินทาอะไรไม่ได้นะคะเข้าใจแบบว่าคำแบบสำนวนอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจหมดเลยค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของความต่างภาษาหรือต่างวัฒนธรรมนั่นเองนะฮะจะเห็นได้ว่าแบบว่าตัวพระเอกผมก็จะเป็นแบบว่าฝรั่งที่พูดไทยไม่ค่อยชัดลองให้เขาพูดได้นะอันนี้ casting นานมากนะครับก่อนเราจะลงตัวที่พระเอกคนนี้ได้นะฮะส่วนน้องออมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าตัวแทนของผู้หญิงไทยนี่แหละครับที่ว่าเกิดมีความรักกับแบบว่าคนต่างชาติแล้วก็ปัญหาของคนสองคนที่มี เติบโตมาต่างวัฒนธรรมกันนะอันนั้นคือที่มาของความต่างแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นคนสองคนนี้จะผ่านมันไปได้หรือเปล่านั่นคือเรื่องราวของเรื่องนี้ครับ
ก็อย่างที่คุณเอสบอกนะคะว่าเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคู่ประสบพบเจอและหลายครั้งก็มักจะเลิกลากันไปเพราะความไม่เข้าใจกัน เนื่องจากว่าอย่างคู่นี้ก็ต่างชาติต่างภาษานะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดให้ได้เห็นกัน ซึ่งน้องออมกับ คุณคิรินเนี่ยก็บอกว่าสนุกมากเรื่องนี้นะคะ น้องออมบอกว่าตอนนี้ทำ photobook ส่วนตัวออกมาได้สักพักใหญ่แล้ว การทำ photobook ที่เจ้าตัวมีส่วนในทุกๆเรื่องเนี่ยทั้งการถ่ายภาพเลือกรูปภาพ หรือแม้แต่การจัดส่งให้กับแฟนคลับสนุกมากจริงๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบ่งบอกไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ ตอนนี้มียอดสั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆ ในอนาคตจะทำร่วมกับคุณไม้ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
ครับตอนนี้ก็เป็นคู่จิ้นกันนะเขาดังมากนะ
ใช่จากกระแส Full House นั่นเองนะคะ
แล้วก็เป็นคล้ายๆกับ ไลฟ์สไตล์บางช็อตก็จะมีแบบตอนตื่นนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นช็อตสตูดิโอบ้างก็คืออยากจะให้แฟนคลับคือทำตามความเรียกร้องแหละคือมีแฟนคลับหลายๆคนอยากให้ทำออกมาค่ะ request ช็อตไหนอ่ะคือออมอาจจะแบบไม่ได้อยากให้ photobook มีความเป็นแฟชั่นอะไรเยอะเวลาถ่ายแบบเนี้ยออมก็จะอยากให้โทนของทั้งหมดเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์เป็นตัวตนเราจริงๆมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากบอกเลยแล้วกันเนาะว่าจริงๆคือกับตินาเราก็รักกันดีอยู่แล้วแค่เรายังไม่มีจังหวะที่จะมา ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆคือออมกับตินาเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่าแค่ช่วงหลังๆเนี่ยออมก็มาทำงานกับไมค์ก็อาจจะเจอไมค์บ่อยกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ยังอยากร่วมงานกับตินาเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
เวลาเราลงรูปในไอจีอะไรเงี้ยมีมาม้งเม้งอะไรลงในไอจีเราบ้างไหม
สงสารไหม
แสดงว่ามี
<laughs> ไม่โดนเยอะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ไม้จะโดนเม้งโดนงอนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบเหมือนเล่นกับออมออมต้องคู่กับตินานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคลียร์เลย
อ่ะเคลียร์ชัดเจนนะ
อืม
ค่ะ
คะหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการทำซีรีส์มาหลายครั้งก็ทำให้ทางทีมงาน Club Friday หยิบยกเอาชีวิตจริงกลับมานะคะแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็มี3ตอนทั้งคู่รับเล่นเป็นตอนที่2ของเรื่อง
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวติดตามกันว่าจากเรื่องจริงนี่แหละค่ะมันจะวุ่นวายและสุดท้ายจะได้แต่งไหม
ส่วนพี่อั๋นเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้รับบทเป็นอะไร
อืม
รับบทเป็นอะไรคะคุณอั๋นภูวนาถ
เดินผ่านไปผ่านมาหาผมไม่เจอเถอะ
จริงเหรอ
ใช่เหรอพี่อั๋น
จริง นิดเดียวไม่มีอะไรหรอกฮะก็ติดตามแล้วกันเล่นเป็นตัวเอง
แต่เล่นเป็นตัวเองหมายถึงว่าเป็นดีเจ
เล่นเป็นอั๋นเนี่ยฮะ
อ๋อเหรอ
เล่นเป็นผมเองเลย
ค่ะ
นะครับก็เรื่องนี้นะฮะเขาจะบอกว่ามีอยู่ทั้งหมด3ตอนด้วยกันนะครับก็มาดูแล้วกันว่าเป็นความต่างของอะไรบ้างนะครับและสุดท้ายรักแท้แพ้หรือเปล่านะครับ
หลายคนถามตกลงเขาได้แต่งกันไหมเนี่ย
ต้องรอดู
นั่นไงนั่นไง
นี่ ไปถ่ายกันที่ไหนอย่าบอกนะว่าสวนหลวงร.9
ถูกต้องเมื่อวานนี้นัด 7 โมงเช้าแม่เจ้า
โอ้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 
เสร็จกี่โมงคะเช้าที่ว่าเดินผ่านไปผ่านมา
ผมเสร็จ 5 ทุ่ม
ฮะ
เฮ้ย
แค่เดินผ่านไปผ่านมาของพี่อ่านนี่นะ
ครับผมพี่ชอตพี่อ้อยถ่ายด้วยเสร็จตี 3
โอ
โอ้ตายแล้วความรักกับความต่างนี่ใช้
้
แล้วผมก็ได้ค้นพบว่าผมเหมาะที่จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
เวลาเยอะนะคะ อ๋อ
<laughs>
อ๋อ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 อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามออกเมื่อไหร่เนี่ยพี่อั๋นรู้ไหม
อ๋อ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ติดตามกันได้นะครับก็ยังถ่ายอยู่แต่เมื่อวานปิดกล้องสำหรับตอนนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
หลายคนบอกว่าฉันอยากจะเอาชีวิตฉันเข้าไปเล่าให้พี่อ้อยพี่ฉอดพี่อ่านฟังบ้างต้องทำยังไง
เขามีเขาเขียนส่งเป็น e-mail เข้ามาก็ได้ครับผม
อ๋อส่งเข้าไป
หลายช่องทางนะ
ใช่นะครับ
ใช่แล้วอ่ะ
คะ